สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel ของสังฆมณฑลเชียงใหม่นะครับ รายการของเราคือรายการที่เกี่ยวกับครอบครัวนะครับ 4 ปีที่แล้วเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2016 สมเด็จพระสันตะปาปาลงนามในจดหมายถึงโลกที่ชื่อว่า Amoris Laetitia หรือความปิติยินดีแห่งความรักนะครับ เป็นเอกสารที่สำคัญมากๆ เพราะเป็นเอกสารที่พูดถึงชีวิตครอบครัว ความรักในครอบครัวในยุคปัจจุบัน เอกสารนี้เป็นสมณลิขิตเตือนใจ ซึ่งในภาษาชาวบ้านคือจดหมายจากสมเด็จพระสันตะปาปา เอกสารนี้ยังเป็นผลงาน 2 ปีของการทำงาน การประชุมสมัชชา การสำรวจและการปรึกษาหารือ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสถือว่าความรักและครอบครัวเป็นกระแสเรียกแห่งความชื่นชมยินดี เป้าหมายของ Amoris Laetitia หรือความปิติยินดีแห่งความรัก คือการให้ความหวังและกำลังใจให้กับทุกๆครอบครัว สมเด็จพระสันตะปาปายังตระหนักถึงความทุกข์ยากลำบาก และต้องการให้ทุกคนรู้ผ่านจดหมายฉบับนี้ว่า พระศาสนาจักรอยู่เคียงข้างพวกเขา พร้อมที่จะให้ความบรรเทาใจ ความหวัง ความเข้าใจ ความเมตตากรุณา ขอเชิญทุกๆท่านนะครับ มาดูด้วยกัน สมณลิขิตเตือนใจความปิติยินดี หรือ Amoris Laetitia ตอนที่ 1 นะครับ
สมณลิขิตเตือนใจ ความปิติยินดีแห่งความรัก Amoris Laetitia คำนำ กล่าวถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัวปัจจุบัน และคำตอบควรจะยึดตามวัฒนธรรมที่หลากหลาย แต่ที่สำคัญต้องยึดหลักการสำคัญของการแต่งงาน ความรัก ความซื่อสัตย์ หย่าร้างไม่ได้ และการให้กำเนิดบุตร พระสันตะปาปาตั้งใจประกาศพระสมณลิขิตเตือนใจนี้ ในปีศักดิ์สิทธิ์แห่งเมตตาธรรม เป็นคำเชื้อเชิญแก่ครอบครัวคริสตชน ให้สำนึกในคุณค่าของพระพรแห่งการแต่งงาน และครอบครัว พร้อมทั้งถนอมรักษาไว้ในความรัก โดยได้รับการเสริมกำลังจากคุณธรรมแห่งความเอื้อเฟื้อ มุ่งมั่น ความซื่อตรง และความเพียรทน มุ่งที่จะสนับสนุนให้ทุกคนเป็นเครื่องหมายแห่งความเมตตา และความใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามของชีวิตครอบครัว บทที่ 1 แสงสว่างแห่งพระวาจา พระสันตะปาปาทรงนำเสนอคำสอนของพระคัมภีร์ ที่เกี่ยวกับชีวิตครอบครัว ในพระคัมภีร์มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับครอบครัวมากมาย การให้กำเนิดบุตร เรื่องราวของความรัก และวิกฤตในครอบครัว เรื่องราวเหล่านี้ชวนให้เรารำพึงว่า พระวาจาของพระเจ้าไม่ใช่แนวคิดที่เป็นนามธรรม แต่เป็นแหล่งที่บรรเทาและเป็นเพื่อนร่วมเดินทางสำหรับทุกๆครอบครัว บทที่ 2 ประสบการณ์และความท้าทายของครอบครัว พระสันตะปาปาทรงกล่าวถึงความท้าทายของครอบครัวในปัจจุบัน เช่น ปัจเจกนิยมสุดโต่ง การเน้นทรัพย์สิน ความเห็นแก่ตัว ความเชื่อที่ไม่มั่นคง พ่อแม่เลี้ยงเดี่ยว ผู้สูงอายุถูกมองว่าเป็นภาระ ความยากจน รักร่วมเพศ การมีคู่ครองหลายคน พระสันตะปาปาตรัสถึงการอภิบาลเชิงบวก ไม่ใช่ตำหนิความผิดพลาดอย่างเดียว ผู้อภิบาลต้องใส่ใจ และมีความเมตตาเหมือนพระเยซูเจ้า แต่ไม่ได้หมายความว่าให้เลิกเตือน เมื่อมีความผิดพลาดเกิดขึ้น ผู้อภิบาลยังคงต้องเตือน แต่ให้เตือนด้วยความรัก บทที่ 3 เพ่งมองไปที่พระเยซูเจ้า กระแสเรียกของครอบครัว พระสันตะปาปาทรงใช้คำสอนของพระเยซูเจ้า และคำสอนของพระศาสนาจักรประยุกต์เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัว ยุคปัจจุบัน พระศาสนาจักรเอาใจใส่ครอบครัวที่ยังไม่สมบูรณ์ด้วยความรัก และมีความหวังเสมอ พระองค์ทรงยืนหยัดหลักการที่พระศาสนาจักรสอนมานาน เรื่องการแต่งงาน การสมรส เป็นพระพรพิเศษของพระเยซูเจ้าประทานพระพรพิเศษแก่การแต่งงาน ความเป็นหนึ่งเดียวของการสมรส และการหย่าร้างไม่ได้ ครอบครัวเป็นแหล่งกำเนิดชีวิต ไม่ใช่ที่ทำลายหรือฆ่าชีวิต บทที่ 4 ความรักในการสมรส พระสันตะปาปาทรงอธิบายคำสอนเรื่องความรักจากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโครินธ์ฉบับที่ 1 บทที่ 13 เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตครอบครัว นอกจากนั้นพระองค์ยังทรงสอนต่อไปว่า ความรักคือการทำความดี ความรักคือการรับใช้ ความรักไม่ใช่การถือตนเองเป็นใหญ่ ความรักแสดงออกอย่างยืดยาวในการเคารพรักกันในวัยชราซึ่งถือเป็นรูปแบบของมิตรภาพอันยิ่งใหญ่
Amoris Laetitia หรือความปิติยินดีแห่งความรัก เน้นคำสอนเรื่องครอบครัวเนื่องจากความผาสุกของครอบครัวเป็นปัจจัยสำคัญที่ตัดสินอนาคตของโลกและพระศาสนาจักรตอนนี้นะครับขอ เงียบสักครู่หนึ่งและอ่านและรำพึงข้อ 89 และ 90 ของ Amoris Laetitia หรือความปิติยินดีแห่งความรัก
ความรักในการสมรสสิ่งที่พ่อได้กล่าวมาทั้งหมดนั้น จะไม่เพียงพอที่จะอธิบายเกี่ยวกับพระวรสารแห่งการสมรสและครอบครัวเลย หากเราจะไม่กล่าวถึงเรื่องความรักด้วยว่า เราจะไม่สามารถส่งเสริมหนทางแห่งความซื่อสัตย์และการอุทิศตนโดยที่ไม่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ความเข้มแข็งและความลึกซึ้งของความรักฉันสามีภรรยา และความรักครอบครัว อันที่จริงแล้วพระพรแห่งศีลสมรสมีจุดมุ่งหมายก่อนอื่นใดทั้งหมดเพื่อทำให้ความรักของคู่สมรสสมบูรณ์แบบ ในที่นี้เราสามารถกล่าวได้เช่นกันว่าแม้ข้าพเจ้าจะมีความเชื่อพอที่จะเคลื่อนภูเขาได้ ถ้าไม่มีความรัก ข้าพเจ้าก็ไม่มีความสำคัญแต่อย่างใด แม้ข้าพเจ้าจะแจกจ่ายทรัพย์สินทั้งปวงให้แก่คนยากจน หรือยอมมอบตนเองให้นำไปเผาไฟ ถ้าไม่มีความรัก ข้าพเจ้าก็มิได้รับประโยชน์ใด ความรักของเราแต่ละวัน ในบทจดหมายเชิญร้อยกรองของนบีเปาโล เราได้เห็นถึงลักษณะบางประการของความรักแท้ความรักย่อมอดทน ความรักมีใจเอื้อเฟื้อ ความรักไม่อิจฉาไม่อดอวดตนเอง ความรักไม่จองหอง ไม่หยาบคาย ความรักไม่เห็นแก่ตัว ความรักไม่ฉุนเฉียวไม่จดจำความผิดที่ได้รับ ความรักไม่ยินดีในความชั่วแต่ร่วมยินดีในความถูกต้อง ความรักให้อภัยทุกอย่าง เชื่อทุกอย่าง อดทนทุกอย่าง ความรักดำรงอยู่และได้รับการทนุถนอมในชีวิตประจำวันของคู่สมรส และบุตรของพวกเขาเราจะได้รับประโยชน์จากการพิจารณาอย่างลึกซึ้งถึงความหมายของถ้อยคำของนบุญเปาโลและความเกี่ยวโยงกับสถานการณ์จริง ในชีวิตครอบครัวแต่ละวัน
ขอบคุณมากนะครับสำหรับรายการของเราจะจบตรงนี้นะครับแต่อย่าลืมครั้งนี้เป็นตอนแรกครับตอนที่1ของ Amoris Laetitia ครับพวกเราจะคุยกันเรื่อง Amoris Laetitia หรือความปิติยินดีแห่งความรักอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนที่2นะครับโอกาสหน้านะครับเราจะคุยกันเรื่อง Amoris Laetitia เป็นจดหมายของสมเด็จพระสันตะปาปาขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ